สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK อังกฤษนะคะ Christmas Eve นะคะมื้อนี้ Christmas Eve <laughs> ตุยเป็นเทศกาลดื่มการกินนะคะ คือว่าอันนี้คือแม่บ้านมักดื่มยามคริสต์มาสเชอรี่ มันจะออกรสหวานๆนะมันจะออกรสหวานๆว่าซั่นเถาะ17%ก็แห้ง ส่วนมากผู้เฒ่าเขา <laughs> ผู้เฒ่าเขาสิมักดื่มก่อนนอนดื่มนิดหน่อยมันสิหวานแล้วค่อยจิบจิบเรื่อยๆจังซี้นะ บ้านเราซื้อให้แม่บ้านว่าแม่บ้านมัก คันย่ามานี่ซื้อผู้ละขวดเด้เพราะว่าย่าก็มักกินย่าบ่มาเลยบ่มีหมู่ดื่ม ตื่นเช้ามาเว้าถึงคริสต์มาสเนาะตื่นเช้ามายามมื้อเช้าจั่งซี้แม่บ้านกับย่าก็สิตื่นมาจั่งซี้นะก็สิมาชงกาแฟใส่บรันดี <laughs> บรันดี <laughs> ชงกาแฟใส่บรันดีกินยามมื้อเช้าจั่งซี้นะ ลูกก็เปิดของขวัญจั่งซี้นะคันย่าอยู่คันย่าบ่อยู่ย่าแม่บ้านก็เฮ็ดคือเก่า <laughs> ก็ตั้งกล้องทางขวางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อแลงแม่บ้านสิพาขึ้นไปเทิง loft ห้องใต้หลังคาห้องบ่ใหญ่ค่ะห้องน้อยๆนี่ล่ะส่ำบ้านนี่ล่ะห้องใต้หลังคามันก็บ่สูงดอกหม้องเป็นหม้องเก็บของว่าซั่นเถาะมันบ่ได้มีหม้องเก็บบ้านมันหลังน้อยบ้าน คันคนมีเงินคนหลังใหญ่ว่าซั่นเถาะแม่บ้านหลังน้อย <laughs> แต่สิไปห่อของขวัญให้ลูกนะ เดี๋ยวชิมแก้วมันแก้วน้อยๆจังซี่นะคะ สีประมาณนี้ มันจะเป็นออกหอมๆนะ อยากกินซำนี้นอนดีมื้อแลงนอนดี ต้องถ่ายลูกนอนซะก่อนค่อยสิได้ไปห่อ อันนี้กล้องก็สิได้เอาชิมล่ะมีพอนี่เด้ to from เห็นไหม นี่นะคะ อันนี้มันสินิ่มสินวลว่าซั่นเถาะบ่ได้โฆษณาขายดอกแต่ว่ายี่ห้อนี่มัน รสชาติมันกลมกล่อมนะคะ จิบเท่าเลยหน่อย บ่ได้กินหลายคือเบียร์คล้ายๆไวน์จิบเท่าเลยหน่อยคือไวน์แต่ว่าอันนี้มันสิแห้งกว่าไวน์อีกสินะ ไวน์ อันนี้อีหยังเนี่ยอันนี้โพส อันนี้ก็คล้ายๆคือเชอรี่นะคล้ายๆกันแต่ว่า อันนี้แห้งกว่าอันนี้20ดีกรี ออกรสหวานคือกันออกหวานหวาน หวานแต่บ่ได้หวานมันสิออกหวานหวานมันสิกินมันค่อยจิบชะโลก ผู้เชี่ยวชาญ <laughs> คุยกันตลกซื่อๆนะคะม่วนๆอย่าซีเรียส ให้ว่าดื่มบ่แม่บ้านบ่ได้ดื่มอันนี้ก็ดอกส่วนมากก็สิว่าไปผับไปหยังก็ดื่ม เบียร์ ดื่มเบียร์ดื่มหยังธรรมดานี่ล่ะถามว่าดื่ม วิสกี้ดื่มเหล้าบ่ค่ะแบบแต่ว่า เห็นว่าบ่ก็บ่แม่นแต่ว่าคันแม่บ้านกิน ก้อยเนื้อลาบเนื้อที่ว่าเฮ็ดสุกนี่ล่ะแม่บ้านสิเป๊ก คันมีวิสกี้นะหรือบรันดีแม่บ้านสิเป๊กช็อตหน่อยเจ้าของก่อนกินข้าวเท่านั้นล่ะแต่นอกนั้นก็บ่ได้นี่กันออกไปข้างนอกก็กินเบียร์กิน แต่ว่าไวน์แม่บ้านบ่ค่อยกินออกไปข้างนอกเพราะมันแห้ง แม่บ้านสิดื่ม เบียร์มากกว่าหรือลาเกอร์ Happy Holiday นะคะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนนำกันนะคะเดี๋ยวแม่บ้านสิพาขึ้นไปเบิ่งนะคะ What we doing now?
That's Mrs. We're making his Santa's
Snack.
snack on Christmas Eve. See, this is for Santa, this mint pie.
Yeah.
Then this
Sophie.
is milk for the reindeer.
Sophie, put the carrot back, please.
So can I?
So,
This is the carrot for reindeer.
yeah.
Then this is for Mrs. Claus.
What about for Santa? What you drink then?
Daddy just making.
Oh, Daddy. Oh, Santa got rum.
No, it's brandy this one.
Oh, brandy.
See, Santa has got this drink.
Yeah, that for Santa. We're gonna put it. Alright, put in the living room or where we put it?
Put it in the living room.
Alright, no, Sophie, don't do it. Later we carry. เด็กขึ้นไปแปรงฟันนะคะ อันนี้เราจะให้ซานต้ากันนะคะ
Yeah, put there.
ฮะ Put over here. Yeah, that for Santa. สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK อังกฤษนะคะสวัสดีอีกรอบนะคะ ตอนนี้แม่บ้านอยู่ทึ่งดันรอบนะคะที่ว่าจะมาห่อของขวัญ อันนี้คือห่อไปแล้ว ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือยาส่งมา แม่บ้านก็สิทำการห่ออันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะอยู่ทึ่งๆนี่แหละ กะสิมีอาตังนี่ก่อนเนาะอาจสิเรียกวูบวับวูบวับขอโทษที่นะคะ นี่แนวห่อ ลูกนอนแล้วได้มาห่อได้ อุปกรณ์ ฝ่าวห่อนะคะแม่บ้านก็หิวนอนเพราะว่ามื้อคืนก็เฮ็ดงาน <laughs> นอนบ่ค่อยอิ่มฝ่าวนอนมื้ออื่นก็สิเบิดมื้อเบิดเว้นอีก อันนี้นะคะ เดี๋ยวคันห่อแล้วจังใดได้แม่ค่อยมาเบิ่งนะคะ ว่าหลายบ่ของขวัญ <laughs> ก็พอกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าห้องใต้หลังคามันสิเป็นห้องจังซี่ ก็สิเก็บของเก่าของหยังอยู่เทิงนี้จังซี่นะก็ ห้องลางคนเพิ่นก็เปลี่ยน ห้องใต้หลังคาเป็นอีกห้องห้องหนึ่งก็ได้ก็สิเฮ็ดเป็นต่อทั้งข้างให้ยับขึ้นแบบว่า มันไอ้ว่ายืนขึ้นได้ว่ายืนได้นะคะคันบ่สูงคันยืนอยู่รอนี่คันไปหม่องซี่จังซี่ก็ต้องก้มจังซี่นะนี่คือห้องใต้หลังคานะคะที่ว่าที่ฝรั่งเขาเก็บของลางคนเขาก็มีห้องใต้ดินพร้อม อันนี้แม่บ้านมีแต่ห้องใต้หลังคานะก็บ่ได้ใหญ่นะคะ แต่ซ้ำโตบ้านซ้ำหลังคาบ้านนี่แหละมีซ้ำนี่ ขอมาเบิ่งนะคะว่ามีของขวัญหยังแหน่อันบ่ได้ว่ามาเบิ่งดอกมาว่า ห่อแล้วนะ This one for Matthew, isn't it? ฟัง The Shock ไปนำนะคะ ห่อเรียบร้อยและขนลงมาไว้ข้างล่างแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ไว้ใต้ต้นคริสต์มาสกันนะคะ เพราะล่อแหลมต่อโจรขโมย อันนี้ของโซฟีนะคะ2ถุงใหญ่ อันนี้ของแมทธิว2ถุง อันนี้ของแม่บ้านนะคะเล็กๆ อันนี้ก็ของพ่อบ้าน อันนี้เราจะไปห้อยที่ท้ายเตียงนอนเขานะคะ เวลาเขาตื่นมาเขาจะได้แกะเล่นซะก่อน ของโซฟี snowman แมทธิว Father Christmas เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ภารกิจของคุณพ่อคุณแม่ <laughs> Delivery Present from Santa นะคะห่อเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะขึ้นไปนอนกันแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ